รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีออปชันอะไรกันบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไฟนะคะที่ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะสำหรับวันนี้นะคะไฟจะมารีวิวรถ Mazda CX สาม นะคะ รุ่น สองจุดศูนย์ Proactive นะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะคือมีการรอคอยมานานมากเลยตั้งแต่ต้นปีนะคะ แล้วรถเพิ่งมาถึงนะคะ ก็เลยเพิ่งมาทำการรีวิวนะคะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวไปจะพามาดูกันนะคะว่ารถคันนี้มีออปชันยังไงบ้างนะคะ ที่แตกต่างจากตัว Comfort นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีออปชันอะไรกันบ้าง ค่ะสำหรับด้านหน้านะคะก็เหมือน Comfort เลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ รอบคันนะคะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ daytime นะคะ ไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้คู่กับไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้านะคะ โอเค แล้วก็ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อของเขานะคะมาขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ ซึ่งจะไม่เหมือน สาม รุ่นย่อยแรกนะคะ ซึ่งมาแค่ สิบหก นิ้วนะคะ ก็เป็น ล้อแม็กลายสวยๆนะคะ สีรมดำตัดกับสี เงินแบบนี้เลยค่ะ ที่เห็นขาวๆนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ ที่ติดที่เสา piano black นะคะ เพราะว่าเสาตรงนี้เราเป็นสีดำ piano black นะคะ เพื่อว่าป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ออปชันที่มีเพิ่มเติมนะคะ ตรงเบ้ามือจับนะคะ เป็นแบบ smart keyless นะคะ ตัวนี้ ค่ะ ก็คือในรัศมี แปดสิบ เซนติเมตรก็เปิดปิดประตูได้เลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ พอเข้ามาด้านในตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นหนัง ล้วน นะคะ พร้อมรูระบายอากาศแบบนี้เป็นแบบ bucket seat นะคะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีดำแบบสไตล์ Mazda เลยนะคะ แล้วก็ มาในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะพวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะคะ มีระบบ Mazda Radar Cruise Control ให้นะคะ พร้อมปรับระยะได้สี่ระยะเช่นกันค่ะ แล้วก็ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ ฝั่งขวามือของเรา ฝั่งซ้ายก็จะเป็นแบบสั่งการด้วยเสียงระบบต่างๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ Proactive ของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ระบบด้วยกันนะคะ ที่เป็นระบบ iActive Sense นะคะ ไม่ว่าจะเตือนด้านหน้านะคะ เตือนเปลี่ยนเลนนะคะ แล้วก็ช่วยเบรกนะคะ ช่วยหยุดรถนะคะ แล้วก็มีเตือนจอดจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ตัวควบคุมความเร็วด้านหน้านะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาในส่วนของออปชันภายในนะคะ ตัววัสดุของเขานะคะ ก็วัสดุโทนสีดำนะคะ ตัดเย็บด้วยด้ายสีดำนะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าเป็นหนัง Alcantara สีเทานะคะ หน้าจอก็เป็น Mazda Connect นะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ระบบแอร์นะคะจะเป็นแบบออโต้นะคะ ปรับออโต้ ปรับร้อนปรับเย็นได้นะคะ ตัวนี้จะซึ่งจะแตกต่างจากตัว Comfort นะคะ เพราะว่าตัว Comfort จะเป็นตัวปรับแบบ manual นะคะ แล้วก็ระบบเกียร์ของเขาก็เป็น หก speed เช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเล่นออโต้ก็ได้หรือว่า เล่นแบบแมนนวลก็ได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ออโต้โฮนะคะ ที่ช่วยหยุดรถขณะติดไฟแดงนั่นเองค่ะ แล้วก็ก้านปัดน้ำฝนนะคะ ตัวไฟนะคะก็เป็นแบบออโต้ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังมีซันรูฟให้เหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลย ค่ะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นด้านหลังกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับแถวนั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตัวนี้ ก็มีที่พนักพิงนะคะ พับแยก สี่สิบ หกสิบ นะคะ แล้วก็มีที่วางแขนด้านหลังตรงนี้ แบบนี้ สามารถวางแก้วได้สองตำแหน่ง เก็บพับได้แบบนี้ค่ะทำไมเราไม่เอาพลาสติกออกใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีการส่งมอบรถลูกค้าค่ะที่จังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้ารับด่วนเลย เพราะว่ารถเพิ่งมาลงเมื่อวานนี้นะคะ เราเพิ่งก็เลยเพิ่งมีการนำรถมารีวิวนะคะ ในวันนี้แล้วก็มีการส่งลูกค้าด่วนภายในวันด้วยค่ะ เราจึงแบบไม่แกะอะไรออกเลย เพราะว่าเราต้องเดินทางไกลแล้วก็ด้วยสภาพอากาศนะคะ ที่ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะแล้วก็คือไปคลีนนิ่งที่นู่นเลยค่ะจังหวัดหนองคายค่ะสำหรับรถคันนี้เราก็เตรียมส่งมอบนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะคะ พร้อมกล้องนะคะ กล้องของเขานะคะ ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ มีทั้งหมด สี่ จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างสองฝั่งนั่นเองนะคะออปชันที่เพิ่มเข้ามา อันนี้ก็เป็นสัมภาระที่เรากำลัง จะเดินทางนะคะ ส่งมอบรถ ด้านล่างก็จะเป็นล้ออะไหล่ให้นะคะ ก็เหมือนทุกๆรุ่นค่ะ ตัวนี้สำหรับ คันนี้รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นถือว่าเป็นรุ่นที่แบบว่าต้องมีการรอคอยกันพอสมควรนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของเรานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่ สี่สิบแปด งวดนะคะ หรือลูกค้าจะต้องการใช้เงินออกรถต่ำสุดนะคะ ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับ Proactive นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสั่งซื้อหรือว่าพูดคุยกันก่อนสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ ที่แฟนเพจนะคะ หรือจะเป็นเพจ Mazda Lady ขอนแก่นนะคะ เพจสีสาวนะคะ หรือว่าติดต่อมาที่ไปโดยตรงนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ห้า สาม สี่ แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่า Line ไอ ดี พี เอ วาย สอง เก้า หนึ่ง สอง สาม แปด นะคะสำหรับวันนี้ไปก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ